เกร็ดการทูตในตอนนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่การทูตสมัยอยุธยาค่ะ แต่เราจะมาพูดถึงการทูตกับฝรั่งเศส ความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยาและฝรั่งเศสนะคะ ตอนนั้นเนี่ยตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ และสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ช่วงนี้ถือว่าเป็นการทูตที่เป็นช่วงที่สำคัญมากๆของการทูตไทยค่ะ และเป็นช่วงสำคัญของประวัติศาสตร์การทูตสมัยอยุธยาช่วงนี้มีเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สร้างชื่อเสียงให้กับกรุงศรีอยุธยานะคะ อย่างที่เราได้เคยชมในละครไทย ก็คือการแต่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักฝรั่งเศส ซึ่งช่วงนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่มีความสำคัญทางการทูตค่ะ ซึ่งในสมัยต่อมาก็ได้ใช้แบบแผนแนวปฏิบัติทางด้านการทูตในสมัยอยุธยานะคะ มาเป็นแนวปฏิบัติในการรับคณะทูตจากต่างประเทศด้วย การสร้างสัมพันธไมตรีหรือว่าการทูตระหว่างอยุธยากับฝรั่งเศส สามารถแบ่งได้เป็นสามด้านนะคะ คือด้านศาสนา การค้า และการเมือง ด้านศาสนา หลักฐานของสังฆราชฝรั่งเศสที่ชื่อว่าลาลอมแบร์เดอลามอตระบุเหตุผลของการเดินทางเข้ามาในอินโดจีนครั้งแรกเมื่อปีพศ สองพันสองร้อยห้า ของสังฆราชชาวฝรั่งเศส ก็คือเพื่อมาเผยแพร่ศาสนาคริสต์บริเวณตังเกียและโคชินไชน่า ระหว่างทางก็ได้เดินทางมาที่อยุธยา ในที่นี้เองก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สังฆราชชาวฝรั่งเศสมีความสนใจที่จะเข้ามาเผยแผ่คริสตศาสนาในอยุธยา เพราะเห็นว่าพระเจ้าแผ่นดินทรงให้เสรีภาพในการนับถือศาสนา และผู้คนก็เปิดรับต่อสิ่งใหม่ๆได้โดยง่าย สังฆราชลาลอมแบร์นะคะ จึงได้รายงานสภาพบ้านเมืองของอยุธยากลับไปที่ศาสนาจักร ซึ่งเป็นศาสนาจักรที่ตั้งอยู่ที่กรุงโรม ซึ่งทำหน้าที่จัดหามิชชันนารี และส่งคณะมิชชันนารีออกไปเผยแผ่ศาสนาตามที่ต่างๆทั่วโลกฝรั่งเศสนะคะเห็นว่าอยุธยาเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการเผยแพร่คริสตศาสนา จึงได้ทำจดหมายกราบทูลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จึงได้ขอพระราชทานพระราชานุญาต ปฏิบัติศาสนกิจและขอใช้พื้นที่ในการสร้างโบสถ์ขึ้น ซึ่งสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็ได้พระราชทานที่ดินสำหรับสร้างโบสถ์ขึ้นนะคะ ต่อมาได้พระราชทานที่ดินที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านใต้ของเกาะเมือง ให้สร้างโบสถ์ที่เรียกว่าโบสถ์เซนต์โยเซฟ ซึ่งโบสถ์นี้ก็ปรากฏอยู่บนแผนที่ของซิมงเดลาลูแบร์ในภายหลังค่ะ หลังจากนั้นสังฆราชฝรั่งเศสก็เดินทางกลับไปยุโรปเพื่อขอรับการสนับสนุนและการส่งสมณทูตและขอสนับสนุนสมณทูตเพิ่มเติมเพื่อให้เดินทางมาที่อยุธยา และเมื่อเดินทางกลับมาที่อยุธยานะคะ ก็ได้พาคณะมิชชันนารีมาเพิ่มเติมเพื่อมาประกอบศาสนกิจ และคณะมิชชันนารีชุดนี้ก็ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชด้วย นับได้ว่าจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับฝรั่งเศส เริ่มต้นมาจากความสัมพันธ์ทางด้านการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ และก็นำมาซึ่งความสัมพันธ์ทางด้านการค้าในเวลาต่อมา ในสมัยนั้นนโยบายของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ ก็คือการจัดตั้งบริษัทอินเดียตะวันออกของฝรั่งเศสขึ้น เพื่อจุดประสงค์ในการทำการค้า และแสวงหาสินค้าในดินแดนตะวันออก และมีนโยบายสำคัญในการเปิดสถานีทางการค้าในดินแดนตะวันออก และในปีพศ สองพัน สองร้อยยี่สิบสาม บริษัทการค้าอินเดียตะวันออกของฝรั่งเศสก็ได้ทำหนังสือทูลเกล้าถึงสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพื่อที่จะขออนุญาตในการเปิดสถานีการค้าที่อยุธยาขึ้น จุดประสงค์ของฝรั่งเศสก็คือต้องการที่จะซื้อดีบุกและพริกไทย รวมทั้งสินค้าจากจีนแล้วก็ญี่ปุ่น ในปีพศ สองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ฝรั่งเศสก็ลงนามในสนธิสัญญาการค้ากับอยุธยา สาระสำคัญก็คือฝรั่งเศสมีสิทธิขาดในการค้าขายสินค้าได้อย่างเสรี และมีอำนาจในการซื้อขายทองแดงในอยุธยา รวมทั้งผูกขาดการซื้อขายพริกไทยในราชอาณาจักรอยุธยาด้วย ซึ่งเรื่องนี้นะคะก่อให้เกิดปฏิกิริยาความไม่พอใจจากพ่อค้าชาวฮอลันดา ซึ่งไม่ได้รับสิทธิแบบเดียวกัน และในรัชสมัยของพระองค์นะคะ การค้ากับฝรั่งเศสก็ได้สร้างความมั่งคั่งให้กับราชสำนักอยุธยา ความสัมพันธ์ทางการค้าก็นำไปสู่การทูตและการเมือง สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงเล็งเห็นว่าการทูตและการเมืองเนี่ยเชื่อมโยงกัน ทั้งสองราชอาณาจักรนี้ก็ไม่มีปัญหาใดๆในการติดต่อ พระองค์จึงดำริให้แต่งราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักฝรั่งเศส ทรงแต่งตั้งคณะราชทูตชุดแรกโดยโดยสารไปกับเรือของชาวฝรั่งเศส คณะราชทูตชุดนี้ออกจากอยุธยาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พศ สองพันสองร้อยยี่สิบสี่ แต่คณะทูตชุดนี้เดินทางไม่ถึงฝรั่งเศสค่ะ เพราะเรือโดยสารได้อับปางลงที่มาดากัสการ์ ในวันที่ ห้า กรกฎาคม พศ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า สังฆราชปัลลูชาวฝรั่งเศสก็ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทูลเกล้าถวายพระราชสารของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ ซึ่งมีเนื้อความว่าพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ทรงขอบพระทัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในการอนุเคราะห์การเผยแพร่ศาสนาของคณะมิชชันนารีชาวฝรั่งเศส ขณะเดียวกันนะคะ สังฆราชปัลลูนั้นก็ได้กราบทูลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชว่าคณะราชทูตของพระองค์ชุดแรกที่ได้ส่งไปเจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศสนั้นไปไม่ถึงฝรั่งเศสทำให้สมเด็จพระนารายณ์นะคะทรงมีความวิตกกังวลเป็นอย่างมาก จึงทรงมีพระดำริแต่งคณะขุนนางไปสืบข่าว ขุนนางคณะนี้นะคะโดยสารไปกับเรือของอังกฤษ โดยขึ้นบกที่อังกฤษก่อนคณะขุนนางไทยชุดนี้ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระเจ้าชาลส์ที่สองของอังกฤษด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ได้เดินทางข้ามไปที่ฝรั่งเศส และเมื่อเดินทางถึงฝรั่งเศส คณะขุนนางชุดนี้ก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ขณะเสด็จพระราชดำเนินผ่าน พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ทรงเห็นว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงตั้งพระทัยที่จะเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักฝรั่งเศส จึงทรงแต่งตั้งราชทูตชุดแรกจากฝรั่งเศสนะคะ เดินทางมายังสยาม เดินทางเข้ามากับกองเรือฝรั่งเศสสองลำ และแต่งตั้งให้เชอวาลีเยเดอโชมองเป็นราชทูต เชิญพระราชสารและเครื่องราชบรรณาการมาด้วย คณะราชทูตของเชอวาลีเยเดอโชมองนะคะ ก็ได้เดินทางมาถึงสันดอนปากแม่น้ำเจ้าพระยา ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศ สองพันสองร้อยยี่สิบแปด และได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่พระราชวังที่อยุธยาในเดือนตุลาคมปีเดียวกันค่ะ ปลายปีพศ สอง พันสองร้อยยี่สิบแปด คณะราชทูตเชอวาเลียเดอโชมองก็ได้เดินทางกลับฝรั่งเศส สมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้ทรงแต่งคณะราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีด้วย โดยมีออกพระวิสุทธิสุนทรเป็นราชทูต ออกหลวงกัลยาราชไมตรีเป็นอุปทูต และออกขุนศรีวิสารวาจาเป็นตรีทูต คณะราชทูตชุดนี้ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ที่พระราชวังแวร์ซาย ซึ่งฝรั่งเศสก็ได้ให้การต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ และประสบผลสำเร็จดียิ่ง คณะราชทูตออกพระวิสุทธิสุนทรก็ได้เดินทางกลับอยุธยาเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม พศสองพันสองร้อยยี่สิบเก้า พร้อมด้วยผู้แทนพิเศษฝรั่งเศสที่ชื่อซิมงเดอลาลูแบร์และราชทูตฝรั่งเศส โดยมีกองเรือฝรั่งเศสหกลำ และมีทหารฝรั่งเศสกว่าหกร้อยนาย ทั้งหมดเดินทางถึงอยุธยาเมื่อปีพศสองพันสองร้อยสามสิบ แต่ครั้งนี้วัตถุประสงค์ของฝรั่งเศสนั้นเปลี่ยนไปค่ะ นั่นก็คือไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเฉพาะด้านการค้าอย่างเดียว แต่ยังมีความประสงค์ทางด้านการเมืองเพิ่มด้วย ก่อนที่คณะราชทูตฝรั่งเศสชุดนี้จะเดินทางกลับฝรั่งเศส อยุธยากับฝรั่งเศสนะคะ ก็ได้ลงนามในสนธิสัญญาการค้าอีกหนึ่งฉบับค่ะ และสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็ได้ให้ราชทูตฝรั่งเศสอัญเชิญพระราชสารไปยังพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ แต่เมื่อคณะราชทูตชุดนี้เดินทางออกจากอยุธยาไม่นานนะคะ ก็เกิดการปฏิวัติผลัดแผ่นดิน โดยพระเพทราชาในปีพศสองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงสวรรคตในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันสองร้อยสามสิบ ด้วยเหตุนี้นะคะทำให้ความสัมพันธ์ของฝรั่งเศสกับอยุธยาจึงหยุดชะงักลง จะเห็นได้ว่าฝรั่งเศสมีบทบาทมากๆเลยนะคะในราชอาณาจักรอยุธยา สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงมีความสนพระทัยในประวัติศาสตร์และความเป็นมาของฝรั่งเศส ผลจากที่อยุธยาได้รับจากการมีสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศสก็คือ การที่อยุธยาได้เรียนรู้ศาสตร์แขนงต่างๆในการพัฒนาประเทศ อย่างเช่นสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม ดาราศาสตร์ และก็คณิตศาสตร์ ซึ่งช่วยให้รัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นช่วงเวลาที่เจริญรุ่งเรือง มีชื่อเสียงและโดดเด่นในหลายๆด้าน